把开开，把分离到谁先。
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนถ่านนะครับถ่าน กุญแจรถ Honda hrv นะครับ โอเค ถ่านผมไปซื้อมาแล้วนะครับถ่านถ่านตัวนี้อยู่เซเว่นห้าสิบบาทนะครับลงทุนห้าสิบบาท โอเคนะครับ วิธีการนะครับก็คือ เห็นข้างหลังนะครับจะมีสลักอยู่นะครับแล้วก็แค่เลื่อนเลื่อนสลักปุ๊บแล้วก็ถอด เนี่ยถอดกุญแจออกมาแบบนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยก็ใช้กุญแจตัวนี้แหละครับ แหย่เข้าไปตรงรูเนี่ยแล้วก็งัดนิดนึง นี่นะครับมันก็จะหลุดออกแล้ว หลุดง่ายมากนี่นะครับถอดออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยแล้วเนี่ยเราก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ โดยการที่กดลงไปเบาๆนะครับ นี่นะครับออกมาง่ายๆ ทีนี้นะครับออกมาแล้ว เนี่ยเวลาเราไปซื้อเราก็ดู ดู serial number นะครับข้างหลังมันจะเขียนไว้อยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง สาม วี สามโวลต์นะครับก็จะก็จะเหมือนกันกับตัวที่เราซื้อมาจากเซเว่นนะครับตัวนี้ก็จะออกมา แล้วก็ใช้ตัวใหม่เลยนะครับ ใช้ตัวใหม่เลย ตัวนี้ นี่นะครับ แกะออกมาแล้ว ก็จะเป็น serial number เหมือนกันนะครับมันจะ ก็มันจะไม่ชัดเท่าไหร่ แล้วก็ใส่เลยครับเนี่ย งัดงัดลงเบาๆกดกดลงเบาๆนะครับกด ไปอ่ะแค่นี้ก็เรียบร้อย แล้วเราก็ปิดฝานะครับปิดฝา เนี่ยดูล็อกดีๆแล้วก็กด นะครับง่ายๆ พอเสร็จแล้วแล้วก็ นี่เสียบเข้าไปเหมือนเดิม นี่นะครับนี่ก็คือเสร็จแล้ว หลังจากที่เปลี่ยนถ่านเสร็จนะครับเราก็จะมาลองดูว่า ถ่านที่เราใช้นะมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคลองดูนะครับ โอเคใช้ได้แล้วทีนี้ก็มาดูว่า เอ่อ ที่เรา ที่มันไฟกระพริบมันจะหายไปไหมครับอ่าโอเคนะครับ อ่าดูนะครับหายไปหรือยัง โอเคนะครับนี่ก็คือ เรียบร้อยนะครับไฟกระพริบก็หายไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ